ดับปืนที่ damage แรงที่สุดในเกม Free Fire นะครับไรเฟิลนะครับ อันดับที่ 5 จะเป็นตัวของ XM8 นะครับ damage ของ XM8 เนี่ยจะอยู่ที่ 34 นะครับ ถ้ายิงใส่คนไม่ใส่เกราะนะ ถ้าเกิดยิงใส่คนใส่เกราะเนี่ย เอาของเกราะ3แล้วกัน ถ้าไม่ขึ้นล่ะ เอ้าช่างเถอะ ยิงใส่เกราะ3เนี่ย damage จะ11นะครับ ผมลองทดสอบมาแล้วนะครับ ปืนนี้เหมาะสำหรับใช้ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ไม่เหมาะสำหรับ late game อันดับที่ 4 เนี่ย จะเป็นตัวของกอซ่านะครับ ปืนนี้มี damage อยู่ที่ 37 นะครับ เหมาะสำหรับใช้ต้นเกมถึง late game นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยต้นเกมหาไม่ค่อยเจอแล้วหายาก damage ของกอซ่าตอนใส่เกราะ3เนี่ย จะเป็น damage 17 นะครับ สำหรับปืนกอซ่า แต่ผมจะไม่เอากอซ่าอีกมันครับ damage มันจะไม่เหมือนกัน อันดับที่ 3 นะครับ จะเป็นตัวของ AK นะครับ damage ของ AK เนี่ยจะอยู่ที่ 43 นะครับ ถ้ายิงใส่คนไม่ใส่เกราะ ถ้าเกิดใส่เกราะ3เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มันดูไม่ได้อะ กดไม่ได้ ช่างเถอะ damage ของคนที่ยิงใส่เกราะ3เนี่ย ประมาณ 17 นะครับ เราจะตัว AK นะ ปืนนี้ ต้นเกมถึง late game ได้ ถ้ามี skin ยิ่งดีนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ จะเป็นตัวของพาราฟาวนะครับ damage ของพาราฟาวเนี่ยจะอยู่ที่ 48 นะครับ ถ้ายิงใส่คนไม่ใส่เกราะ ปืนนี้สามารถหาเจอได้ทั่วไปนะครับ ถ้ายิงใส่คนไม่ใส่เกราะเนี่ย damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เฮ้ย ถ้ายิงใส่คนใส่เกราะ เอาเป็นเกราะ3มันเป็นเกราะพื้นฐาน damage 16 นะครับ แต่ว่า damage มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เราไปดูอันดับที่ 1 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 1 นี่เลย ในหมวดไรเฟิล M14 คือปืนที่ยิงแรงสุดในหมวดไรเฟิลอันดับที่ 1 นะครับ damage ของปืนนี้ ถ้ายิงใส่คนใส่เกราะ3 damage 19 นะครับ แต่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีเกราะ damage 57นะครับ โดนไป4นัดก็ตายแล้ว ปืนนี้ก็เหมือนกันครับ สามารถหาเจอได้ทั่วไป ตั้งแต่ต้นเกมถึง late game เลยนะครับ ถ้าเป็นเกราะ2อ่ะ damage 28นะครับ เกราะสีบ้าง อ่ะ ทำไมเกราะสี damage แรงกว่า3มันใช่เหรอ อ๋อ 17 กับ 19อ๋อ โอเค ประมาณนี้สำหรับ 5 อันดับปืนที่ damage แรงที่สุด หมวดไรเฟิล เกม Free Fire